สวัสดีครับ Industrial Pro โดย Newtech Insulation วันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่อง Soundproof แล้วก็ Sound Absorption นะครับว่ามันคืออะไรเพราะว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเข้าใจถูกนะครับแล้วก็สับสนกันมากเวลาที่ ได้ยินคำสองคำนี้ หลายท่านเนี่ยตอนที่กำลังจะลงมือควบคุมเสียงในโรงงานเนี่ย คงจะเรียกผู้รับเหมาหรือว่าที่ปรึกษานะครับเข้ามาดูหน้างานแล้วก็มีการนำเสนอกันนะครับว่าควรจะทำ Soundproof ควรจะทำ Sound Absorption ใช่ไหมครับแล้วเราก็เอ๊ะบางทีมันต่างกันยังไงนะครับมันเหมือนกันตรงไหนวันนี้เราจะมาดู ในรายละเอียดกันนะครับเริ่มที่ Soundproof ก่อน Soundproof ก็ตามชื่อเขาเลยนะครับก็คือกันเสียง กันเสียงเนี่ย ก็กันไม่ให้ออกนะครับหมายถึงว่า ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงอยู่ด้านในเนี่ยก็กันไม่ให้ออกมาข้างนอกนะครับหรือถ้าเสียงดังอยู่ข้างนอกแล้วเรานั่งอยู่ด้านในก็กันไม่ให้เข้านะครับอันนี้เรียกว่า Soundproof งานของ Soundproof เนี่ยจะเน้นที่การกันนะครับตามชื่อเลยเน้นที่การกันไม่ให้เดินทางผ่าน เข้ามาได้นะครับให้เสียงเดินทางผ่านเข้ามาได้น้อยที่สุดหรือเข้าไม่ได้เลยนะครับตัวอย่างของ Soundproof ก็จะเช่นพวกห้องกันเสียงนะครับ ถ้าเรามีคอมเพรสเซอร์ถ้าเรามีอุปกรณ์หรือเครื่องจักรที่มีเสียงดังเนี่ยเราก็สร้างห้องให้เขานะครับห้องกันเสียงหรือว่าผนังกันเสียงนะครับ noise barrier เนี่ยเอาไว้ใช้กันระหว่างโรงงานกับหมู่บ้านระหว่างโรงงานกับชุมชนอย่างนี้ต้องทำ soundproof นะครับเรียกว่ากันเสียง อีกอย่างหนึ่งก็คือพวก ตู้ครอบใช่ไหมครับตู้ครอบเล็กๆเนี่ยอันนี้ก็อาศัย คุณสมบัติของการกันเสียงหรือ soundproof ด้วยเช่นกันตัว soundproof เองเนี่ยมันมีพารามิเตอร์อยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องพิจารณานะครับอันนั้นก็คือ TL หรือว่า Sound Transmission Loss ก็คือค่าการลดทอนเสียงนะครับว่า ตัว barrier หรือผนังนั้นเนี่ยกันเสียงได้เท่าไหร่ถ้า TL ยิ่งมากก็ยิ่งกันเสียงได้มากนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ Soundproof ทีนี้มาดูตัว Sound Absorption นะครับ Sound Absorption ก็คือ การดูดกลืนเสียงนะครับโดยใช้วัสดุที่มีเส้นใยหรือว่า fibrous material นะครับพวกนี้ก็จะใช้หลักการของการดูดกลืนเสียงแล้วเปลี่ยนให้เป็น พลังงานความร้อนหรือ vibration แทนนะครับ Sound Absorption เนี่ย เรามักจะเรียกกันโดยทั่วไปว่าการซับเสียงนะครับ แต่จริงๆเนี่ย absorption ก็คือการดูดกลืน เพราะฉะนั้น ภาษาตามตำราเนี่ยเขาจะเรียกว่าการดูดกลืนเสียงนะครับ แต่เรียกอะไรก็ได้นะครับที่เราเข้าใจถูกต้องเนี่ย เพราะฉะนั้นมันคือการลดพลังงานเสียงนะครับ โดยดูดกลืนแล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนแทน ตัวอย่างของการทำ sound absorption ก็คือการลดเสียงก้องเสียงสะท้อนในออฟฟิศนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เดิมเนี่ยในออฟฟิศเรา มีค่า reverberation หรือว่าค่าการสะท้อนอยู่ที่ 3.5 วินาทีสมมุตินะครับ หลังจากเราคำนวณอะไรเสร็จเนี่ย เราติดพวก sound absorption หรือว่าวัสดุดูดกลืนเสียงไปเนี่ย จาก 3.5 วินาทีที่มันสะท้อนเนี่ย มันเหลือประมาณ 0.7 วินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นการลดพลังงานเสียงลง ทำให้เสียงลดลงด้วยนะครับ ทีนี้ตัว sound absorption เนี่ยนะครับ เขาจะพิจารณาพารามิเตอร์อยู่ตัวหนึ่งก็คือค่า SAC Sound Absorption Coefficient หรือว่าสัมประสิทธิ์ การดูดกลืนเสียง อันนี้เข้าใกล้1นะครับ เท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งดีหรือว่ายิ่งดูดกลืนเสียงได้มากเท่านั้นนะครับ วัสดุที่ มีค่า SAC ตั้งแต่ 0.4 ขึ้นไปเนี่ย อันนี้เราถือว่าดูดกลืนเสียงแล้วนะครับ มีคุณสมบัติในการดูดกลืนเสียงแล้ว แต่ว่าถ้าเข้าใกล้1เนี่ยจะยิ่งดีมาก เพราะว่าจะยิ่งดูดกลืนเสียงได้ดีนะครับ ทีนี้ Sound Absorption กับ Soundproof เนี่ย หลักๆเลยเนี่ยมันต่างกันยังไงก็ตามชื่อเลยครับ อันนึงกัน อันนึงดูดกลืนนะครับ เพราะฉะนั้นอันที่ดูดกลืนเนี่ย จะเน้นใช้กับพวกแหล่งกำเนิดเสียงที่มีความถี่สูงหรือว่า High Frequency เช่น 2,000 Hz ขึ้นไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Soundproof เนี่ย เราออกแบบนะครับได้ทุกย่านความถี่นะครับที่เราต้องการแก้ปัญหาเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความถี่ต่ำ 250 Hz ลงไปนะครับ ความถี่กลางที่ 500 Hz ถึง 2,000 Hz นะครับ แล้วก็ความถี่สูง นะครับที่ 4,000 Hz ขึ้นไปก็ กันได้นะครับ อยู่ที่เราออกแบบ ก็สรุปอีกครั้งนะครับ Soundproof คือกันเสียง Sound Absorption ก็คือการดูดกลืนเสียง ไม่ยากนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ